สวัสดีครับ วันนี้พาเอาฟาง
ฮะ
ไปให้แม่สาวนะครับสองสาวที่ไว้ที่สวน
เอาอะไรนะ อ๋อ
แบ่งไปสองก้อน
เอายาไปด้วยพ่อบอกเอายาไปด้วย
เอาหญ้าไปด้วย
ไปนั่งเอาเองนะ อันนะ
ข้าวโพดสับสองกระสอบเหรอ
เอาไปกี่กระสอบพ่อ พ่อ เอาไปกี่กระสอบ
ฮะ
เอาไปสอง
ช่วงมีนาที่ผ่านมาฝนตกครับ ก็เลย ที่นาก็มีน้ำวัวไม่มีที่นอนครับ ก็เลยต้องเอากลับมาที่บ้านก่อน อันนี้กำลังท้องอยู่ ใส่หลอดไปครับ อันนี้ ลูกสาวล่าสุดมั่งมี นั่นแม่ครับ ก็เริ่มคืนสภาพแล้ว เราอัดโปรตีนคืนนะครับ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ป่ะ ไปที่สวนกันดีกว่า สองสาวรออยู่ ไปเลย ถึงแล้ว โอ้ มีรถบดด้วย <laughs> ไฮโซ เพราะว่าบดทาง ด้านหน้าสวนนะครับ ก็เลย ขอฝากจอด เรียบร้อย เอาลงสองก้อนกับสองกระสอบ กินดี เป็น ข้าวโพดสับ ก็จะมี ต้นอ่อนๆฝักอ่อนๆด้วย ชอบ อันนี้ มีเงิน กำลังท้องอยู่ครับ ใส่หลอดไป นี่ลูกสาว มีทอง ก็น่าจะ กลางกลางปี ค่อนปลายปีครับ น่าจะเริ่มใส่ท้องได้ เออเอามาเทให้หน่อย เอาข้าวโพดมาเทให้วัวอีก ทำเป็นเพิงมาแงนไว้ครับ ดึงไฟเข้า ก็ไว้ทำอย่างอื่นด้วย นี่ก็ ปลูกพืชผักทั่วไปครับ แล้วก็ เป็นสระด้านหลัง สูบน้ำจาก สาธารณะมา ไออันที่แกะแล้วทำไมไม่เอาอ่ะ นู่นอันที่แกะแล้วมันไปเอาอันแกะนู่น ได้มากระสอบละสามสิบ แปดบาท แต่ต้องสองร้อยกระสอบ ก็ดีกว่าไปทีละห้าสิบกระสอบ กระสอบละสี่สิบ นี่เขามาส่งด้วย พอพอ
พ่อบอกว่าไม่ให้ถึงมันเลยไม่ฟัง
หอม หมักมาในตัวหอม กินดี ของเจ้านี้มาจากทางโคราช ถุงกระสอบกับแพ็คมาดี แล้วก็มันไม่แตกครับ แล้วก็ไม่เสีย มันจะไม่เหม็นเน่า อันนี้เหม็นออกหอมๆ แล้ววัวเขาก็ชอบ ทานดี ไม่ต้องทำอะไรเลย เทก็ทานได้เลย ถ้าเป็นบางอันเปิดมากระสอบมันแตก ก็ต้อง ช่วยนิดหน่อย เทพวกอาหาร ข้นอาหารผงอาหารหมัก ช่วยเขาไปครับ ให้เขาอยากกิน แต่อันนี้ไม่ต้องเลย ทานดี เอามาฝากครับประมาณนี้บรรยากาศที่สวน เดี๋ยวว่างๆจะรีวิว ให้ดูครับว่า สระน้ำเราใช้ระบบ ปั๊มน้ำจากหลังหมู่บ้านตรง ทางนู้นครับปั๊มมาเข้ามาสวนของบ่อน้ำเรา มาใช้ ในครัวเรือนด้วย แล้วก็ปั๊มไปที่บ้านครับ ก็ส่งจากบ่อนี้ไปที่บ้านของตัวเองอีกทีหนึ่ง ก็เอามาฝากครับ ยามเย็นของคนเลี้ยงวัว สวัสดีครับ